ถ้าเวรวันเสาร์ของทุกวันก็จะต้อง นี่ ไปซื้อ ของให้หนุ่มๆ แล้วก็จะออเดอร์ ขนม อาหารตามสั่ง พวกน้ำปั่น ต้องไปตามซื้อก่อนที่จะเข้าทำงาน นี่ก็คือเติมลมทุกวัน ไม่ใช่ทุกวัน บ่อยครั้ง แล้วก็จังเลย ให้ฉันเติมจังเลย เขาไม่ให้เขียนในนั้นที่ไหนมันจะเข้าไปในอาหาร
ใช่
แต่พวกมัน เอายาบ้าเข้าไปยิ่งกว่านี้อีกเนาะ ดังนั้น อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้ กระป๋อง ไปซื้อมาจากแมคโคร สามแพ็คหนึ่งมีสามชิ้นอะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เงาะสามชิ้นนะสามไอเนี้ย สามกระป๋อง ไม่มีเงินตอนนั้น ถ้าแบบมีเงินก็คือเหมาหมดเลย มันยังไม่หมดอายุนะ 2027 นี่2025อร่อย ชอบกินเงาะกระป๋องมาก